สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิมครับใครเฉพาะคุณที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 2 ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นะ และวันอาทิตย์นี้มี 3 EP นะครับ โดยที่ ทุก EP มี 2 ตัวทีเด็ด นะฟังง่ายๆครับ แล้วก็บันทึกเสียงง่ายด้วยนะ แต่ว่าไปแล้วก็เลยแบ่งเป็น 3 EP ครับ อยากให้ฟังให้ครบนะครับ แล้วก็ไปเลือกเอาว่าชอบตัวไหนโดนตัวไหนหรือ จะจัดครบทุกคู่ก็ได้ เพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้บอลเยอะมาก จัด 6 ตัวเนี่ย แยกๆกันไปนี่ถือว่าก็ระดับการลงทุนธรรมดาธรรมดานะ ไม่ได้มากไปไม่ได้น้อยไป นะวันนี้ EP 2 ครับ 2 คู่ เป็นศึกลีกเอิงทั้งคู่เลยนะ แข่งขันกันเร็วด้วย 3 ทุ่ม มงโปลิเย่กับอองเช่ แรงกับอาซักซิโอ นะครับ ก็ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เกมคู่แรกครับเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปมงโปลิเย่กับอองเช่ ลีกเอิงฝรั่งเศสแข่งขันกันตอน 3 ทุ่มมงโปลิเย่ต่อครึ่งครบลูกลม5เราดูเนี่ยเรารู้สึกเลยว่ามงโปลิเย่มันเหนือกว่าอองเช่ แต่ไม่น่าเชื่อครับเมื่อไปดูอันดับและคะแนนในตารางมงโปลิเย่เนี่ยมันก็คือทีมในครึ่งตารางล่างนะ มันก็ไม่ได้ว่าโดดเด่นเฉิดฉายอะไรเลยนะ อยู่อันดับที่ 14อ่ะแต่อองเช่นะมันเป็นบ๊วยอยู่อันดับที่ 20 แต่ก็อย่างที่บอกครับอันดับที่ 14 กับอันดับที่ 20 ต่างคนต่างก็ มันคงไม่ได้เหนือไปเหมือนกันมากแต่ราคาเปิดมาโคตรแพง ครึ่งควบลูกลม5มันมีอะไรดีเหรอมงโปลิเย่ถึงกล้าดันราคาสูงซะขนาดนั้น ทั้งที่ดูจากอันดับแล้วโหน่าหวาดเสียวครับ14 ต่อ 20 ครึ่งควบลูกลม5เลยเหรอแล้วอองเช่เนี่ยมันก็ลุ้นหนีตกชั้นอยู่นะ อย่างไรก็ตามผลงาน 5 เกมหลังสุดของมงโปลิเย่ก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ในแง่การลงทุนกำไร 3 เกมขาดทุนเกมครึ่งห่างล้มกบหนี้แล้วยังยืนแดนบวก มีค่ากับข้าวได้ซื้อกับข้าวได้ครับไข่พะโล้นะซื้อได้แกงเขียวหวงเขียวหวานพะโล้แมลงอะไรก็จัดกันไป นะกับข้าวบ้านเราครับก็ กำไรประมาณนี้ ได้กับข้าวบ้านเราก็หรูแล้วนะดีแล้วนะ ส่วนทางอองเช่ครับผลงาน 5 เกมหลังสุดเสมอ 3 แพ้ 2 ก็จัดว่า ไม่ดีหรอกปานกลางออกทางแย่แหละแต่ก็สมฐานะ พวกเขาก็เป็นบ๊วยนะ คะแนนก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะรอดโดยทางปฏิบัติแล้วมันยาก มีผลเสมอบ้างอะไรบ้างนี่ก็ถือว่าหรูแหละประมาณนี้แหละ แต่ในแง่การลงทุนก็ตามสภาพครับกำไร1เกมเจ้า1เกมขาดทุน2เกมครึ่งห่างลบกับนี้แล้วยืนได้ลบ แน่นอนแม้จะเป็นทีมอันดับที่14เจอ20โซนขึ้นตารางล่างเหมือนกัน แต่เทียบอันดับแล้วมงโปเน่ดูดีกว่าอ่ะได้ความเป็นเจ้าบ้านด้วย ผลงาน5เกมลงทุนก็ดูดีกว่า การลงทุนก็ดูดีกว่า เพราะนั้นมันก็เลยดูแล้ว เริ่มจะดูแล้วมันดูสมกับราคาที่เปิดมาไหมเริ่มจะดูดีกว่าเริ่มจะ เข้าใจได้ ว่าทำไมราคามันต้องแบบครึ่งก้มลูกอ่ะ ผลงาน5เกมหลังสุดที่เจอกันปรากฏว่าอองเช่ชนะ2ครั้งมงโปเน่ก็ชนะ2ครั้งแล้วก็เสมอกันไป1ครั้ง อันนี้ถือว่าสูสีนะแต่ว่าในความสูสีนะมันมีอย่างหนึ่งน่าสนใจครับ แต่เห็นว่ามงโปเน่ชนะอองเช่ได้ก็เกมในบ้านชนะคลานด้วย 4-1 2เกม ส่วนอองเช่ชนะมงโปเน่ได้ก็เกมในบ้าน เพราะนั้นเวลาใครได้เล่นเป็นเจ้าบ้านนี่ มักจะทำได้ดีกว่าคู่แข่งสำหรับเกมคู่นี้นะ เพราะนั้นภาพรวมข้อมูลพื้นฐานยกให้มงโปเน่ สองพูดูแฮนดิแคปจากบรรดา5เจ้าท็อปวันนี้ปรากฏว่าเจ้า ทั้ง5รายเชื่อใจมงโปเน่ครับปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้าน ช่องเสมอปรับขึ้น4ลดลง1ช่องทีมอองเช่ปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด ตัวภูเลือกมงโปเน่ตัวแฮนดิแคปครึ่งควบลูก ก็ดูทรงแล้วถ้าภูเลือกเจ้าบ้านชนะแบบนี้แฮนดิแคปครึ่งควบลูกดูไม่น่าห่วงเพราะบอลชนะมันต้องมี1เม็ด ซึ่งในเลทครึ่งควบลูกนี้เจ้า4จาก5รายยังคงเลือกเชื่อใจเจ้าบ้านบอลต่อ ในขณะเดียวกัน4จาก5รายที่ปรับราคาลดลงก็ไปปรับเพิ่มขึ้นในฝั่งทีมเยือนบอลรอง เพราะฉะนั้นภูนี้แฮนดิแคปนี้อยู่กับมงโปนิเย่ บวกกับข้อมูลพื้นฐาน วางใส่ต่อมงโปนิเย่ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่1ของ EP 2นะจ๊ะ EP 2นะครับไม่สับสนนะ EP 2มี2คู่นะนี่คือคู่แรกตัวแรกมงโปนิเย่ ตัวที่2ครับแรงกับอาซักซิโอ ในลีกเออเหมือนกันเลย3ทุ่ม แรงต่อลูก-5โอ้ราคาแพงมาก แรงต่อซักซิโอแพงมากลูก-5แรงเนี่ยเป็นทีมกลางตารางอันดับที่10อาซักซิโออยู่อันดับที่17เป็นทีมโซนท้ายที่กำลังลุ้นหนีการตกชั้นอยู่ จะว่าไปแล้วทั้ง2ทีมนี้ไม่ใช่ทีมใหญ่เจอทีมเล็ก แต่ทำไมราคาต่อแพงจัง มันมีเหตุผลอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อมูล2พูโดยแฮนดิแคปกันว่าเพราะอะไร ด้วยอันดับแล้วมันอาจจะดูไม่ได้ห่างไกลอะไรกันนัก10 กับ 17 แต่ผลงานของแรงใน 5 เกมหลังสุดดูดีทีเดียว ชนะ2เสมอ2แพ้1ครับก็ปานกลางออกไปทางค่อนข้างดี แต่ที่จะดู เฉิดฉายสุดคือการลงเล่นในบ้านของแรง นอกจาก2เกมที่เราเห็นนี้แล้วถ้ามองไปไกลกว่านี้ก็ต้องบอกเลยว่าระยะหลัง ผลงานในบ้านแรงนี่เชื่อถือได้ โดยเฉพาะการเจอกับทีมระดับที่ไม่ไกลไม่ห่างจากตัวเองเนี่ย ค่อนข้างจะ ดุ จะเห็นว่าพวกเขาก็ชนะทรัว 4-0 ชนะตูลูสก็ชนะ 3-0 ในแง่การลงทุนกำไร3เกมขาดทุน2เกมห่างลบกับนี่แล้วก็ยืนแดนบวกนะ บวกไม่มากแต่ก็บวกอย่างน้อยก็มีกำลังซื้ออาหารอะไรกินได้อะ ส่วนทางช่องซิโอทีมอันดับที่17ที่กำลังลุ้นหนีการตกชั้นอยู่นะครับผลงานพวกเขา ชนะ2แพ้3ก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ในแง่การลงทุนก็ กำไร2ขาดทุน3ห่างลงกลุ่มนี้แล้วก็ยังอยู่แดนลบติดลบขาดทุน เพราะนั้นคู่นี้ครับด้วยอันดับและคะแนนแรงดูดีกว่าความเป็นเจ้าบ้านที่แรงเล่นในบ้านได้ดีกว่าผลงาน5เกมหลังสุดแรงดูดีกว่าพอสมควรเลย ในแง่การลงทุนมีกำไรกับขาดทุน นะสถิติการเจอกัน5ครั้งหลัง แรงชนะ4ครั้งอันเชซิโอชนะ1ครั้ง ปรากฏว่าภาพรวมจากข้อมูลเบื้องต้น มาถึงตรงนี้แรงดูดีกว่าแทบจะทุกจุดนะ แม้การเจอกัน3ครั้งแรงจะชนะอันเชซิโอแค่ได้แค่สกอร์ 1-0 ก็ตาม แต่ถ้าการันตีด้วยสกอร์นี้ยืนพื้น มันก็น่าลุ้นบอลต่อเผื่อฟุกมีเม็ด2ของแถมไหม นะ สองพูดูแฮนดิแคปครับจากเวลา5เจ้าท็อปวันนี้5เจ้า ก็เชื่อใจแรงเจ้าบ้านเช่นเดียวกันครับเพราะมี4จาก5ปรับราคาลดลงในฝั่งเจ้าบ้านนะ ในขณะที่เดียวกันก็มี4จาก5ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเสมอ และก็มี4จาก5ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือน และเราดูเราจะรู้เลยว่าไอ้4ที่ปรับลดลงในช่องเจ้าบ้าน ในช่องเสมอมันก็เป็นคนปรับเพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือนมันก็เป็นคนปรับเพิ่มขึ้น เพราะนั้นภู4จาก5รายเสียงเอกฉันท์เลือกแรงนะ แฮนดิแคป1ลูก แม้จะต่อแพงเหลือเกินลูก1ลูก-5ด้วย เจ้าก็ยังคงเชื่อใจมาต่อแรง5รายปรับราคาลดลงหมดเลย ในขณะที่ช่วงบอลซังซิโอลองลูกหนึ่งก็จริงแต่เจ้า4จาก5รายปรับราคาเพิ่มขึ้น เพราะนั้นภูนี้แฮนดิแคปนี้ บวกกับข้อมูลพื้นฐาน วางใส่ต่อแรง เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่2ของ EP 2ประจำค่ำคืนวันนี้ นะ EP 2มี2คู่ในศึกลีกเอิง นะก็คือคู่ ระหว่างมงโปลิเย่ กับอองเช่และแรงกับอาซังซิโอ ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง EP 1 ไปติดตามรับฟังด้วย ถ้ายังไม่ได้ฟัง EP 3 ก็อย่าลืมไปรับฟังด้วย ไม่อยากให้พลาด มีคลิปละแค่2คู่เอง 3 คลิปก็6คู่น้อยมาก เลือกเอานะครับ สำหรับคลิปนี้ไปละ สวัสดี